โอเควันนี้เราจะมาทำ ข้าวผัดไส้กรอก <coughs> Frankfurter Frankfurter German Frankfurter นะครับ ข้าวผัดไส้กรอก ข้าวผัดไส้กรอกเยอรมัน คนเยอรมันเขาก็กินกับ ฮอทดอก เรามาผัดข้าว ใส่เครื่องดูดหน่อย น้ำมันตัวนี้เราใช้น้ำมันดอก ทานตะวัน sunflower oil German Frankfurt fried rice this morning. โอ้ไม่มีผักเลยวันนี้ มีแต่ข้าวกับไส้กรอก แล้วก็ไข่ ข้าวหอมมะลิหุงไว้เมื่อวานเนี่ยครับ เอา โดนฝรั่งขโมยกระเป๋าที่ร้าน ไม่มีเงินซื้ออะไรทำกับข้าวแล้ว ฝรั่งแอบเข้ามาทางหลังร้านแล้วก็ขโมยกระเป๋าเป้ไปนะครับ ในกระเป๋าเป้มีบัตรประชาชนเอกสาร ประจำตัวของไทยติดไปด้วยโมโหยังไม่หายเลยเนี่ย ได้เงินไปด้วย เข้ามาเขาหยิบเอาหน้าครัวเลยนะ ขณะคนเผลอนะครับแอบเข้ามาเรานึกว่ามันเป็นลูกค้ากัน ทั้งร้านนึกว่ามันเป็นลูกค้า ตอนนี้กำลังไล่ล่ายิงแอดไล่ล่ามันอยู่ ฝรั่งชั่ว เนี่ยยังดีซื้อของซื้อซอสไว้ มีข้าวบ้าง ยังมีผงคนอเหลืออยู่ต้องกินข้าวผัดไข่ไปแล้ว ไม่มีเงินไปกินร้านอาหารแล้ว เกลือนิดหน่อยนะครับเกลือใส่เกลือลงไป นี่เป็นซอสปรุงรส เอากิน ซีอิ๊วขาว ต้องกินข้าวผัดกับไส้กรอกแล้วเพราะว่า ไม่เหลือเงินเลย บัตรเบิดเอาไปหมดเลยทุกธนาคารเลย ติดไปหมดอ่ะ ดีนะไม่ได้ซื้อโอ้มีลอตเตอรี่ถูกรางวัล ลัคกี้ดิฟน่ะไม่ใช่มันไปขึ้นแล้วเหรอ เอาไปขึ้นรางวัลแล้วมั้งนั่น มีลอตเตอรี่ถูกรางวัลด้วย ในกระเป๋าก็ติดไปฝรั่งขโมยกระเป๋า ตอนนี้ยิง ad ไล่ล่าทุกช่องทาง ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ล่ามันเลย ให้มันไม่กล้าออกมาเดิน กลางถนน ได้เงินไปแต่ไม่กล้าออกมาใช้ให้มันอย่างนี้เลยฝรั่งชั่ว เพราะว่า ดักไว้หมดแล้วตำรวจก็แจ้งความตำรวจแล้วตำรวจก็โพสต์ให้สังคมช่วยตามล่าแล้ว รูปมันชัดมากเดี๋ยวจะมาโพสต์ลงช่อง YouTube นี้ด้วย ฝรั่ง ได้จากกล้อง CCTV โอ้ เป็นวันเสาร์ที่แล้วกำลังจะยุ่งทุกคนเตรียมของตอนกลางวันกัน เตรียมของจะขายเพราะว่าตอนเย็นลูกค้าจะเยอะ มันอาศัยจังหวะที่ว่าทุกคนกำลัง ง่วนเตรียมของแอบทำทีเป็นลูกค้าแล้วก็มาขโมยเอาเป้ไป ขโมยเอาเป้ฝรั่งอังกฤษแท้ๆเลย ถ้าใครนึกไม่ออกว่าหน้าเหมือนใครอ่ะ มันจะเหมือนไอ้เจอร์มี่คลายหรือว่าใครวะ เจอร์มี่คลายแล้วก็ ดูผ่านๆจะเหมือนปีเตอร์เครา หัวผมเหมือนกันนะผม นี่ผมแดงๆเหมือน ginger hair ตอนนี้กำลังล่าตัวกันอยู่ทั้งตำรวจทั้งตะข้างนะครับจ่ายเงินซื้อ ad เลย ซีอิ๊วขาวหน่อย ผมโดนต้องระวังนะครับใครมาช่วงนี้ประเทศอังกฤษไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมแล้ว ยิ่งลอนดอนเนี่ยยิ่ง
ชี้มาลูกมาชี้
ลอนดอนยิ่ง ใหญ่เลย
ชี้มาลูก
ทำเป็นกระบวนการนั้นวิ่งราว โทรศัพท์นะครับ วิ่งราวโทรศัพท์แล้วก็เอาไปขายตามร้านโทรศัพท์นู่นแล้วมันจะส่งไปปลดล็อกที่เมืองจีน ตำรวจต้อง ไปวันศุกร์เสาร์เนี่ยตำรวจต้อง แต่งนอกเครื่องแบบไป รอจับไอ้พวกขโมยของเลยนะครับ โดยเฉพาะเลย เสร็จแล้ว ตรงนี้เลยไม่มีบัตรซื้อของ นะครับต้องรอบัตร ATM ใหม่ ข้าวผัดไส้กรอกเยอรมันครับ ทำไปบ่นไปวันนี้ <laughs> เพราะว่าโดนขโมยกระเป๋า ฝรั่ง ขโมยกระเป๋าเงินไม่ใช่กระเป๋าเงินกระเป๋าเป้ครับเอากระเป๋าเป้ใส่ผ้าขาวม้าไป ไว้พันคอเวลา <coughs> sorry <coughs> ไว้พันคอเวลาเลิกงาน มันเอาไปทั้งกระเป๋าเงินทั้งผ้าขาวม้าเลย อร่อย นะครับระวังตัวครับเตือนภัยมันเคยขโมยของร้านอาหารไทยที่อื่นมาด้วยอยู่ที่ออมเคิร์กที่เซาท์พอร์ตไอ้ฝรั่งคนนี้นะครับมีเพื่อนคนไทยมาคอมเมนต์บอกว่า มันเคยขโมยแล้วที่เซาท์พอร์ตเป็นร้านอาหารไทยเหมือนกันในหมอนี่มันรู้ว่า คนไทยพนักงานคนไทยชอบเอาเงินไว้ในกระเป๋า <laughs> ชอบถือเงินสดไว้ในกระเป๋ากันมันเลยรู้เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดไส้กรอกเยอรมัน ง่ายๆครับทำไปบ่นไปวันนี้ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวให้ดูข้างนอกหลังบ้าน ดูแมว โอ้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 แมวไอโซยุ ตาเหลือกแล้วตาเหลือกแล้ว ซูชิมานี่ลง แมวสองตัว ขี้กลัว ขี้กลัวมาก โซยุโซยุไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กลางคืนยังเล่นกันอยู่เลย พอกลางวันนี่หนีไม่ยอมให้จับ ชี้มานี่ เมียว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  โอ้โห ชี้ ชี้ ชี้กินหญ้าเหรอ แมว โอ้ยไม่ต้องมาเข้ามาใกล้กล้องไม่ต้องเข้า โอ้โอ้โอ้เป็นไรเนี่ยพิการไงพอรู้ว่าเข้ากล้องพิการเลย ส่วนตัวนี้ขี้กลัว ขี้กลัว จะกลัวอะไรนักหนาโซยุ ตัวนี้ไม่ค่อยถูกกัน เดี๋ยวมันก็บ่นเอาไม่ให้เข้ายังไม่ให้เข้าเดี๋ยวมันก็บ่นคอยดูมันบ่น อ่ะบ่นบ่นบ่นเข้า ชี้ เออกินเลยกินเลยใบ องุ่นเอาต้องไปอาบน้ำดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ